ครับก็สวัสดีครับ FC ช่อง Super Coin Channel ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารับซื้อเหรียญ5 บาทนะครับ ที่มีขบวนการผลิต 182,000 เหรียญราคานะครับ 300 ถึง 1,000 บาทนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาภายในคลิปอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ FC ครับนี่คือเหรียญนะครับ5 บาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ หรือที่เราเรียกว่า 5 บาทแบบนะครับพระเศียรเล็ก FC ครับ ปีพศที่ผมจะรับซื้อในคลิปนี้ คงเป็นปีพศไหนไม่ได้ นอกจากนะครับเป็นปีพศ 2546 ต้องบอก FC เลยนะครับว่าเหรียญนี้ครับมีขบวนการผลิตทั้งสิ้นตามที่ผมได้บอกไปคือ 182,000 เหรียญและใน 182,000 เหรียญนี้มีนะครับแบบที่นักสะสมเล่นหากันนะครับ ต้องบอกว่าจะมี2บล็อกนะครับ ถ้าใครไม่ได้ดูคลิปนี้อาจจะคิดว่าเหรียญ5 บาทปี 46 นะครับ มีแค่ราคาเดียวเท่านั้น คือราคาซึ่งเป็นราคาของบล็อกหมุนเวียนนะครับ หรือบล็อกธรรมดาทั่วไป แต่จริงๆแล้วนะครับ FC รู้ไหมครับว่าเหรียญ5 บาทปี 2546 นั้นนะครับ เล่นกันใน 2 แบบนะครับ แบบแรกคือนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้คือแบบบล็อกที่ไม่มีเส้นหน้าบอยไม้ วงการเรียกว่าบล็อกแผง บล็อกแผงนะครับจะหายากกว่าบล็อกหมุนเวียน นี่คือบล็อกหมุนเวียนนะครับ บล็อกหมุนเวียนเนี่ยนะครับ จะมีเส้นนะครับ เส้นหน้าบอเห็นไหมครับนี่นะครับ เมื่อเราเอียงนะครับ หรือส่องดีๆใช่ไหมครับ จะมีเส้นนะครับ เส้นขีดตรงนี้ไหมเส้นขีดผ่านนะครับนี่ครับ เส้นขีดผ่านนะครับ นี่คือบล็อกธรรมดานะครับ บล็อกธรรมดาจะมีเส้นขีดผ่านแบบนี้เห็นไหมครับนี่ ซึ่งนะครับบล็อกแผงจะไม่มี นี่คือข้อแตกต่างกันนะครับ แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด แล้วแบบไหนล่ะที่ราคารับซื้อแพง ราคาที่รับซื้อแพงก็คือบล็อกแผงครับ นี่บล็อกแผงหรือบล็อกนะครับที่ไม่มีเส้นหน้าบอตรงนี้เห็นไหมครับนี่นะครับ ตรงนี้ครับนี่นะครับนี่คือเหรียญที่มีราคารับซื้อ 700 ถึง 1,000 บาทนี่ครับ ราคา 700 ถึง 1,000 บาทจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือบล็อกแผงนะครับ แต่ FC ระวังนะครับ ถ้า FC ไปเจอเหรียญ5 บาทปี 46 ถ้า FC ไม่มั่นใจว่าเหรียญ5 บาทปี 46 ของท่านจะเป็นบล็อกแผงจริงหรือเปล่านั้นเนี่ยนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับมีนะครับคนหัวใสนะครับ คนที่รู้ว่าบล็อกแผงขายได้ราคาสูงใช่ไหม เขาก็จะเอาเหรียญ5 บาทปี 46 นะครับ ซึ่งเป็นบล็อกหมุนเวียนธรรมดาเห็นไหมเนี่ยมาเจียตรงนี้ออก มาเจียตรงนะครับเส้นหน้าบอออกนะครับ เพื่อให้เป็นบล็อกแผงนะครับ ก็คือเปลี่ยนดัดแปลงเหรียญให้เป็นบล็อกแผงเพื่อขายในราคาที่สูงขึ้น นี่คือหากใครไม่สังเกตก็จะไม่รู้ เราจะสังเกตอย่างไรนะครับ ให้ไปสังเกตจุดที่2ครับ เราจะรู้ได้เลยว่าเหรียญนั้นเป็นบล็อกหายากหรือเปล่า ให้สังเกตที่เลข 5 ครับ ที่เลข 5 นะครับ หลักร้อยนะครับทำไมถึงบอกว่าหลักร้อยครับ นี่คือหลักหน่วย เลข 6 คือหลักหน่วย เลข 4 คือหลัก 10 เลข 5 คือหลักร้อย เลข 2 คือหลักพัน ให้สังเกตที่หลักร้อยครับคือเลข 5 เลข 5 ตรงหัวครับ ตรงเนี้ย ตรงวงกลมตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมตรงหัวเลข 5 ด้านบนเนี่ย ตรงวงกลมด้านบน จะเป็นหัวเล็กๆครับ จะเป็นเล็กนะครับ แต่ถ้าเป็นบล็อกหมุนเวียนเห็นไหมครับ ด้านล่างเนี่ยเป็นบล็อกหมุนเวียน หัวนะครับ วงกลมด้านในเห็นไหมจะมีเป็นวงกลมช่องว่างจะใหญ่ไหมครับ ถ้าเป็นบล็อกแผงจะเล็ก นี่คือข้อสังเกตนะครับ นี่คือข้อสังเกต ถ้า FC ไม่มีเหรียญจริงนะบล็อกแผงก็แคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอเหรียญที่ผมเอามาให้ดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับ จะได้นำไปเปรียบเทียบกันนะครับ ว่าระหว่างบล็อกแผงนะกับบล็อกหมุนเวียนนะครับบล็อกไหนเล่นกันราคาอะไรยังไงนะครับ เราจะได้ไม่พลาดนะครับ ในการเราจะไม่พลาดนะครับ โอกาสในการขายเหรียญในราคาที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้นะครับนำมาให้ FC ได้ดูได้ชมกันนะครับ ถ้าใครมีบล็อกหมุนเวียนนะครับ ช่อง Super Coin ก็รับซื้อราคา 300 บาทนะ ไม่สึกไม่บิ่นไม่งอนะครับ 300 บาทครับ ตอนนี้ราคาเหรียญก็นะครับ ค่อนข้างปรับตัวลดลงนะครับ ก็รับซื้อ 300 บาทมาสักพักแล้วนะครับผม ใครที่มีเหรียญ5 บาทปี 46 นะครับ ก็สังเกตดูให้ดี เหรียญท่านเป็นบล็อกแผงหรือเปล่า หรือบล็อกหมุนเวียนธรรมดาทั่วไป เพื่อให้ขายได้ในราคาที่ถูกต้องนั่นเองนะครับอ่ะ FC ครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ